ขออนุญาตเพื่อความเข้าใจที่จะลงมตินะครับ
ใส่ไว้ในมาตรานี้
ผมเสรีสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
ก็คือในประเด็นที่กรรมาธิการเสนอนะครับมันก็จะมีสองแบบ การสอบสวนแบบพนักงานสอบสวนทั่วไปเขาทำ นะครับก็คือกลับไปร่างเดิม
ใช่ครับ
นะครับหรือว่าถ้าจะให้ กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะครับเป็นผู้ทำรับผิดชอบก็เป็นไปร่างกรรมาธิการ เราก็จะได้เลือกถูกว่าเราจะให้ DSI ทำหรือจะให้พนักงานสอบสวนทั่วไปทำ เพราะงานสอบสวนทั่วไปมีอยู่ทุกโรงพักอยู่แล้ว นะครับอย่างเงี้ยถ้าถามอย่างเงี้ยนะครับสมาชิกได้ตัดสินใจถูกว่าจะให้สอบสวนทั่วไปทำหรือ DSI ทำ นะครับถ้าสอบสวนทั่วไปคือร่างเดิม ถ้าให้ DSI คือ ตามกรรมาธิการแก้ไขครับขอบคุณนะ
คือ ถ้าทำ อย่างนี้นะฮะ เหมือนกับท่านจะถามมติของวรรค6ต่างหาก ถ้าวรรค6ต่างหากแล้วไม่เป็นไปตามที่ท่านว่า แล้วจะเป็นยังไงอ่ะ ท่านไปบอกเขาบอกว่าขัดรัฐธรรมนูญ ก็ต้องเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่กฎหมายเมื่อจะขัดรัฐธรรมนูญ ก็เมื่อผ่านสภา หรือในชั้นพิจารณาร่วมกันก็ต้องยกประเด็นนี้ขึ้นมา ต่างหากออกมานะครับวันนี้ท่านรวมกันมาอย่างนี้ ถ้ามันไปด้วยกัน ก็ไม่มีปัญหา นะพอไปแยกเข้า แล้วมีปัญหาขึ้นมาว่าไง นะครับ
ท่านประธานครับ
ครับ
ผมเสรีสมาชิกสภาในร่างในวรรคสุดท้ายเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือหลักทั่วไปอยู่แล้ว ว่าถ้าเจ้าที่ของรัฐไปกระทำความผิดแล้วมันอยู่ในอำนาจของปปชมันก็ไปปปช นะครับไม่เห็นต้องไปกังวลแล้วก็ต้องไปตัดออก
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
หรือว่าจะไปขัดอะไรเพราะมันเป็นเรื่องทั่วๆไปที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นอำนาจปปชเขาอยู่แล้ว นะครับขอบคุณนะ
ขอโทษผมไม่ได้บอกว่าอย่างนั้น เรื่องนี้นะครับถ้าจะเป็นเรื่องขัดรัฐธรรมนูญก็ต้องไปว่ากันต่างหาก นะครับ
ขออนุญาตท่านประธานนะต้องอธิบายฮะ ขออนุญาตท่านประธานผมพลเอกสมจิตคือท่านเสรี ท่านอ่านดูในวรรคท้ายให้แจ้งปปชทราบนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกรณีทั่วไปนะเดี๋ยวผมต้องพูดกับท่านนิดหนึ่งก่อน ถ้าเป็นกรณีทั่วไปพนักงานสอบสวนมีอำนาจ30 วัน ตามกฎหมายปปช สอบสวนเบื้องต้นเสร็จต้องส่งให้กับปปช ปปชจะส่งกลับมาหรือจะสอบสวนเอง ไต่สวนเองเป็นเรื่องปปช แต่ท่านเห็นวรรคท้ายไหมครับว่าแจ้งเพื่อทราบ ไม่มีกระบวนการ30 วันในกฎหมายปปช หรือว่าในรัฐธรรมนูญแล้วมาบวกด้วยกฎหมายลูกของปปช ที่ให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจแค่สอบสวนไม่เกิน30 วัน แล้วส่งปปช แต่กระบวนการในกฎหมายนี้เขียนตัดเลยครับ
ครับ
ไว้แจ้งปปชเพื่อทราบเฉยๆท่านเห็นความต่างไหมครับ
เดี๋ยวผมเห็นความต่างแล้วเดี๋ยวผมจะชี้
มันเสียเลยนะครับ
ให้เห็นภาพว่า ประเด็นของวรรคท้ายซึ่งเกี่ยวกับเรื่องว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ยนะครับ จะขัดหรือไม่ขัดขึ้นอยู่กับว่าท่านเลือกแพทเทิร์นไหน แบบไหนแบบของ สภาผู้แทนราษฎร ก็เป็นแบบของสภาผู้แทนราษฎรเป็นแบบของท่านก็คือตัดออกไป คราวนี้แบบของสภาผู้แทนราษฎรเขายังมีอยู่ ก็ยังมีประเด็นที่ กรรมาธิการร่วมก็ดีกฎหมายที่ออกมาก็ดี มีประเด็นที่ไปศาลรัฐธรรมนูญได้มีประเด็นที่จะอ้างว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญได้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าเป็นไปแบบที่ท่านเสรีว่าคือ แต่ละแบบเป็นของเขาเอง และแบบผมเชื่อมั่นว่ายังไงก็ต้องพิจารณาร่วมเมื่อถึงเวลานั้น ท่านแพ้เขาที่นี่เราไปแพ้ที่นู่นท่านก็ต้องบอกว่าตรงนี้มาตรานี้ ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะฮะก็ว่ากันไป ไม่งั้น ถ้ามันไม่ออกมา แบบถูกแบบทั้งคู่เลยผมก็ยุ่งเลยนะครับ
ครับท่านประธานครับนิดเดียวให้เข้าใจเมื่อกี้ท่านประธานกรรมาธิการบอกว่าเนี่ยแจ้งเพื่อทราบ
ครับ
จริงๆแจ้งเพื่อทราบถูกแล้ว เพราะว่าถ้าปปช.เขาทราบแล้วถ้าเห็นว่าเป็นความผิดเขาก็จะไปดำเนินคดีเอง นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะไปห่วงฮะว่าแจ้งแล้วต้องดำเนินคดีเลยเขาแจ้งเพื่อทราบเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ
ครับการขอละประเด็นฮะท่านเสรีคือตอนประเด็นท่านเป็นห่วงคือท่านอ้างว่าวรรค5วรรค6เนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญผมว่า คงจะมาเอาอ้างเหตุผลตรงนี้ไม่ได้มันเป็นแพทเทิร์นที่อยู่ในแบบของแล้ว